สวัสดีคุณผู้ชมครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วนะฮะ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 17 ธันวาคม 2568 ครับ แนวทางของเราวันนี้ครับมีมาให้ 5 คู่อีกเช่นเคยครับ จัดฟุตบอลซุปเปอร์ลีกสวิตให้ 3 คู่ แล้วก็จะมีฟุตบอลคาราบาวครับอีก 2 คู่ครับ ตรงตัวเน้นๆ ไม่ยืดเยื้อไม่เสียเวลา by บลูบอลเด็ดครับ แต่ก่อนอื่นนั้นหากคุณเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่ YouTube บลูบอลเด็ดและ TikTok บลูบอลเด็ดครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะฮะฝากแอดไลน์ไว้ด้วยครับที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 ฮะแอดกันเข้ามาฟรีๆครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมโอเคนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับยังบอยเจ้าบ้านเปิดสนามวังดอฟสเตเดียมรับการมาเยือนกราสฮอฟเปอร์เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ 2:30 ตามเวลาในประเทศไทยฮะราคาบอลยังบอยเจ้าบ้านต่อ1ลูก-10คาดการผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม 1,476 คนให้เจ้าบ้านยังบอยมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% ครับเปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 35% ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างกราสฮอปเปอร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 15% ครับ เราย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะขอเริ่มที่เจ้าบ้านยังบอยครับเกมที่แล้วเปิดบ้านชนะลูเซิร์นมา 2-0 นะครับฟุตบอลซุปเปอร์ลีกสวิตต่อ 1 ลูกกินเต็มชนะลิว 1-0 นะครับเกมเย่ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง 0.75 กินเต็มครับแพ้ FC ซียง 2-0 ฮะเกมเยือนซุปเปอร์ลีกสวิตต่อปปเสียครับเสมอเซอร์เวต 4-4 นะฮะเกมเยือนซุปเปอร์ลีกสวิตบอลราคาเสมอจบเจ้าและแพ้แอสตันวิลล่า 2-1 ฮะเกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง 2.25 กินเต็มครับด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดผู้มาเยือนอย่างกราสฮอปสเปอร์ครับเกมที่แล้วบุกไปเยือน FC ซียงแพ้มา 1-0 นะฮะซุปเปอร์ลีกสวิตรอง 0.75 เสียครึ่งแพ้เซอร์เวต 0-1 นะครับเกมเย่าซุปเปอร์ลีกสวิตรองปปเสียครับชนะ SC แซม 1-2 นะครับเกมเยือนบอลถ้วยสวิตครับต่อ 1.75 เสียครับเสมอ FC บาเซิล 1-1 เกมเย่าซุปเปอร์ลีกสวิตรอง 0.5 เสียนะฮะ สถิติ Head to Head การเจอกันทั้งหมดในซุปเปอร์ลีกสวิตของคู่นี้ครับยังบอยครับชนะกราสฮอปเปอร์ไป 27 นัดเสมอกันในเวลา 11 นัดส่วนกราสฮอปเปอร์ครับชนะยังบอยได้ 15 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตยังบอยผลงานดุดันต่อเนื่องครับหลังจากชนะ 2 เกมติดต่อกันทุกรายการแบบคลีนชีตยิงไป 3 ประตูแถมเข้าวินในถิ่นได้ถึง 4 จาก 5 นัดที่ผ่านมาฮะกดรวมกันไป 11 เม็ดเสียไปแค่ 2 เม็ดเท่านั้นครับส่วนกราสฮอปเปอร์ครับฟอร์มถือว่าถอยลงคลองเลยทีเดียวครับเมื่อแพ้ 2 แมตช์รวดแบบยิงไข่ไม่ได้ทำร้ายสถิตินอกบ้านออกทะเลไปไกลครับด้วยการแพ้ถึง 5 ใน 7 ทริปล่าสุดทุกรายการโดนกระทุ้งรวมไป 15 เม็ดครับอีกทั้งพวกเขาเจ๊งชัยออกจากสนามแห่งนี้ถึง 4 จาก 5 ครั้งหลังที่เคยมาเยือนมองดูแล้วยังบอยเหนือกว่าเยอะครับราคา 1 ลูกวางบอลต่อลุ้นเม็ด 2 สบายใจกว่าครับที่เด็ดบอลต่อยังบอยราคา 1 ลูกผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ ยังบอยเปิดบ้านเอาชนะกราสฮอปเปอร์ไป 3 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ 2 FC ซูริกเจ้าบ้านเปิดสนามเลสซิกลุนสตาดิโอนรับการมาเยือนลูกาโนเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:30ตามเวลาในประเทศไทยฮะราคาบอลเสมอครับ คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดมอผลโหวตรวม 644 คน ให้เจ้าบ้าน FC ซูริกมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 34% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 39%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างลูกาโนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 27%ฮะ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันครับ ขอเริ่มที่เจ้าบ้าน FC ซูริกนะฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านเสมอวินเทอร์ทรูมา 2-2 นะครับ ฟุตบอลสวิสซุปเปอร์ลีกต่อ 1 ลูกเสียครับ ชนะเซนต์เกาเลน 1-2 ครับ เกมเยือนสวิสซุปเปอร์ลีกรอง 0.75 กินเต็ม ชนะกราสฮอปสเปอร์ 1-0 ครับ เกมเหย้าสวิสซุปเปอร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม เสมอ FC ซียง 2-2 ฮะ เกมเยือนซุปเปอร์ลีกสวิสรองปอปอได้ครึ่งครับ และเปิดบ้านชนะลูเซิร์น 3-2 นะครับซุปเปอร์ลีกสวิสบอลราคาเสมอกินเต็ม ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 9 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 16 เสียไป 18 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของลูกาโน่ผู้มาเยือนครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซอร์เวต 4-2 นะครับซูเปอร์ลีกสวิตต่อปอปอกินเต็ม เสมอโลซานสปอร์ต 0-0 เกมเยือนครับซูเปอร์ลีกสวิตต่อปอปอเสียครึ่ง เสมอ FC ซียง 1-1 5 เกมเหย้าสวิสซูเปอร์ลีกต่อปอปอเสียครึ่ง เปิดบ้านแพ้เซนต์เกาเลน 1-3 ครับซูเปอร์ลีกสวิตต่อ 0.5 เสียครับ และชนะทรูน 0-1 นะครับ เกมเยือนสวิสซูเปอร์ลีกบอลราคาเสมอกินเต็ม ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่งไป 8 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 8 เสียไป 12 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันในฟุตบอลซุปเปอร์ลีกสวิตของคู่นี้ครับ FC ซูริกครับชนะลูกาโน่ไป 16 นัด เสมอกันในเวลา 9 นัด ส่วนลูกาโน่ครับชนะ FC ซูริกได้ 15 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by โพลิสติโตซูริกฟอร์มช่วงหลังแข็งแกร่งครับหลังจากไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดต่อกัน และเก็บชัยได้ถึง 3 นัด ชนะในบ้านได้ 2 ใน 3 แมตช์ล่าสุดครับ ส่วนลูกาโน่ครับผลงานโดยรวมเหนื่อยๆฮะเมื่อคว้าชัยได้หนเดียวตลอด 4 เกมหลัง อย่างไรก็ดีครับพวกเขาโชว์ฟอร์มนอกบ้านได้ดุดันด้วยการยกพลทุบคู่แข่งถึง 3 จาก 5 ทริปที่ผ่านมา แต่ผู้มาเยือนอย่างลูกาโน่ไม่สามารถชนะออกจากสนามแห่งนี้ต่อเนื่องมา 3 นัดแล้วครับ แพ้ไป 2 ดังนั้นว่าตามราคาเสมอวาง FC ซูริกซื้อทางบอลที่เหนือกว่า แถมได้เรื่องเสียงเชียร์ที่ค้ำอยู่ครับอย่างแย่ไม่น่าแพ้ขาบ้านครับ ที่เด็ดบอลวาง FC ซูริกราคาเสมอ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ FC ซูริกเปิดบ้านชนะลูกาโน่ได้ 2 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 นะฮะกำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 3 ครับลูเซิร์นเจ้าบ้านเปิดสนามสวิสปอร์อารีนารับการมาเยือน FC บาเซลเวลาคิกออฟของคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอล FC บาเซลบุกมาต่อ 0.5 ลบ5 ใครจะชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดมอผลโหวตรวม 1,143 คน ให้เจ้าบ้านลูเซิร์นมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 14%ครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 34%ฮะ ส่วน FC บาเซลผู้มาเยือนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 52%ครับ ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านลูเซิร์นนะครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนยังบอยครับแพ้มา 2-0 ฟุตบอลสวิสซุปเปอร์ลีกรอง 1 ลูกเสียครับ แพ้ FC ทูน 4-1 ครับ เกมเยือนสวิสซูเปอร์ลีกรองปอปอเสียครับ ชนะซุก94นะฮะ 1-4 ครับ เกมเยือนฮะบอลถ้วยสวิสครับ บอลไม่เปิดราคาครับคู่นี้ แพ้วินเตอร์ทู 1-3 นะครับ เกมเหย้าสวิสซุปเปอร์ลีกรอง 1.25 เสียครับ และเสมอเซอร์เวต2-2 เกมเหย้าสวิสซุปเปอร์ลีกบอลราคาเสมอจบเจ้า ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่งไป 8 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงได้ 17 เสียไป 15 ประตูครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของ FC บาเซลผู้มาเยือนฮะ เกมที่แล้วเปิดบ้านเสมอโลซานสปอร์ต 0-0 นะครับ สวิสซุปเปอร์ลีกต่อ 0.5 เสียครับแพ้แอสตันวิลล่า 1-2 นะครับ เกมเหย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสรอง 0.75 เสียครึ่ง ชนะวินเตอร์ทรู 1-2 นะครับ เกมเยือนสวิสซุปเปอร์ลีกต่อ 1.25 เสียครึ่ง ชนะกรังซากงเน็ก 1-3 นะครับ เกมเยือนบอลถ้วยสวิสครับต่อ 3.5 เสียนะครับและเสมอเซนต์เกาเลน 0-0 เกมเหย้าสวิสซุปเปอร์ลีกต่อ 1 ลูกเสียครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีก 9 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 13 เสียไป 13 ประตูครับ สถิติ Head to Head การเจอกันทั้งหมดของคู่นี้ในซุปเปอร์ลีกสวิสฮะ ลูเซิร์นครับชนะ FC บาเซลไป 13 นัด เสมอกันในเวลา 14 นัด ส่วน FC บาเซลชนะลูเซิร์นได้ 38 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP ครับ เจ้าถิ่นลูเซิร์นผลงานในบ้านของพวกเขาย่ำแย่ครับเพราะ 5 เกมหลังสุดคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนบาเซลผลงานนอกบ้านช่วงหลังก็ทำได้ดีครับเพราะชนะมา 2 นัดติดต่อกัน โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมยังเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับก็มองว่าลูเซิร์นมีผลงานในบ้านที่ย่ำแย่ แต่ทางฝั่งของบาเซลกำลังเล่นนอกบ้านด้วยความมั่นใจสถิติการเจอกันก็เป็นทางฝั่งบาเซลครับที่เอาชนะไปได้มากกว่า รูปเกมเชื่อว่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีแต่สุดท้ายแล้วเชื่อว่าบาเซลจะบุกมาเบียดเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนครับ ดังนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ ที่เด็ดบอลต่อ FC บาเซลราคา 0.5 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ FC บาเซลบุกชนะลูเซิร์น1-2 นะครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลลีกครับรอบก่อนรองชนะเลิศฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ด เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2:30 นาทีตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลเจ้าบ้านแมนซิตี้ต่อ 1.25 ครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 31,514 คน ให้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 69% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 19%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 12%ครับ ย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เกมที่แล้วบุกชนะคริสตัลพาเลซ0-3 นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม ชนะเรอัลมาดริด1-2 นะครับ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 0.25 กินเต็ม ชนะซันเดอร์แลนด์ 3-0 ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 1.75 กินเต็ม ชนะฟูแล่ม 4-5 นะฮะ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.75 ได้ครึ่งครับ และเปิดบ้านชนะลีด 3-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1.75 เสียครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของเบรนท์ฟอร์ดผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วเปิดบ้านเสมอลีด 1-1 นะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครึ่ง แพ้สเปอร์ 2-0 นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมเยือนนะครับรอง 0.25 เสียครับ แพ้อาร์เซนอล 2-0 ครับเกมเยือนพรีเมียร์ลีกรอง 1.25 เสียครับ ชนะเบิร์นลี่ 3-1 ครับเกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 1.25 กินเต็ม และแพ้ไบรตัน 2-1 ครับเกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.5 เสียครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ครับในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 6 นัด เสมอกันในเวลา 1 นัด ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 2 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 สำหรับศึกแห่งการ rotation ครั้งนี้ครับมีโอกาสสูงที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังครับ เพราะขุมกำลังเสริมล้วนแล้วแต่จัดจ้านและกระหายการลงสนามเพื่อโชว์ฟอร์มให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเห็นว่าควรค่าแก่การขยับขึ้นมาเป็นตัวหลัก ฉะนั้นไม่แปลกครับที่ผลงานใน 2 รอบของพวกเขาที่ผ่านมาจะค่อนข้างเล่นเนียน เล่นเหมือนเปิดงานได้แบบไม่ยากเย็นครับ จริงอยู่ที่ทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดว่ากันตามตรงถ้าวัดกันแบบชุดหลัก เจอกันก็คงสูสีได้อยู่ครับ หากแต่ทว่าช่วงนี้ฟอร์มของพวกเขาร่วงออกทะเลแทบทุกตำแหน่งแถมกำลังเสริมบางรายณช่วงเวลานี้ก็เทียบศักยภาพของชุดหลักไม่ได้เลยฮะอันโอกาสบุกพ่ายเละเทะมีสูงไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมต่างๆ แนะนำว่าอยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้และกันครับ ที่เด็ดบอลต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา 1.25 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 3-1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับคู่ที่ 5 ฟุตบอลลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับนิวคาสเซิลเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนฟูแล่มเวลาคิกออฟของคู่นี้ตี 35 ตามเวลาในประเทศไทยครับราคาบอลนิวคาสเซิลเจ้าบ้านต่อ 0.75 -10 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวม 15,203 คน ให้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 25%ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 20%ครับ ย้อนกลับไปเช็คฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันฮะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์นะครับแพ้มา 1-0 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.25 เสียครับ เสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-2 ครับ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสต่อ 0.25 เสียครึ่ง ชนะเบิร์นลี่ 2-1 ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 1.5 เสียนะฮะเสมอสเปอร์ 2-2 ครับ เกมเหย้าพรีเมียร์ลีกต่อ 0.75 เสียครับ และชนะเอเวอร์ตัน 1-4 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันราคาเสมอกินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมล่าสุดของผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับ เกมที่แล้วบุกไปเยือนเบิร์นลี่ครับชนะมาได้ 2-3 ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็ม แพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 นะครับเกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันราคาเสมอเสียครับ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-5 นะครับเกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.75 เสียครึ่ง ชนะสเปอร์ 1-2 ครับ เกมเยือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอง 0.25 กินเต็ม และชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อ 0.5 กินเต็มครับ สถิติ Head to Head การเจอกันของคู่นี้ในบอลถ้วยคาราบาวครับทั้งหมดที่เคยพบกันฮะนิวคาสเซิลครับชนะฟูแล่มไป 11 นัด เสมอกันในเวลา 3 นัด ส่วนฟูแล่มครับชนะนิวคาสเซิลได้ 8 นัดครับผม พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by JK11 จริงอยู่ที่ 2 ทีมนี้มีโอกาสสูงเลยที่จะ rotation กันเต็มรูปแบบ ต้องการเซฟนักเตะให้พร้อมสำหรับโปรแกรมโหดช่วงท้ายปีฮะอย่างไรก็ดีเจ้าบ้านนิวคาสเซิลกับขนาดทีมและศักยภาพนักเตะที่สูงกว่า คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พวกเขาจะมีโอกาสกำชัยแบบเหนือชั้นสูงมากในนัดนี้ฮะแม้ว่าจะมีปัญหากองหลังเดี้ยงกันละนาว ตัวรุกระดับเกรด A ก็ยังฟิตเปรี๊ยะเตรียมประจำการเพียบครับ ฉะนั้นหายห่วงเรื่องคุณภาพของเกมรุกไปได้เลย ส่วนทางทีมเยือนฟูแล่มที่ล่าสุดเพิ่งจะบุกเอาชนะเบอร์ลี่มา 2-3 ก็ตาม ปัญหาแนวรับรั่วก็ยังแก้ไม่หายครับ และเสียไปแล้ว 9 ลูกตลอด 3 นัดหลังสุด ยิ่งถ้ามีโอกาส rotation เข้ามาร่วมด้วยบอกเลยว่าแย่แน่ๆฮะ ฉะนั้นบอลคู่นี้แนะนำอยู่ต่อเจ้าบ้านนิวคาสเซิลดีกว่าครับ ที่เด็ดบอลต่อนิวคาสเซิลราคา 0.75 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไป 3 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูงครับ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดประจำค่ำคืนวันพุธที่ 17 ธันวาคม 2568 ครับ จัดให้ชิวๆ5 คู่ครับ ผมพรีวิวคู่ไหนไปบ้าง ลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรกครับยังบอยเปิดบ้านรับการมาเยือนของกราสฮอปเปอร์ครับ เกมนี้เจ้าบ้านยังบอยต่อ 1 ลูก ผมให้ยังบอยชนะกราสฮอปเปอร์ไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 ซูริกเปิดบ้านรับการมาเยือนลูกาโน่ครับ เกมนี้บอลราคาเสมอนะครับ ผมให้เจ้าบ้านซูริกชนะลูกาโน่ไป 2 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 3 ลูเซิร์นครับเปิดบ้านรับการมาเยือน FC บาเซลเกมนี้ผู้มาเยือนอย่างบาเซลครับบุกมาต่อ 0.5 ผมให้ FC บาเซลชนะลูเซิร์นไป 1-2 นะครับกำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 4 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ด เกมนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ 1.25 นะครับผมให้แมนซิตี้ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงฮะและคู่ที่ 5 ครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนฟูแล่มเกมนี้เจ้าบ้านนิวคาสเซิลต่อ 0.75 ผมให้นิวคาสเซิลชนะฟูแล่มไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูงฮะสถิติและแนวทางทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึก ฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนชื่นชอบคู่ไหน เชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับหากคุณเห็นคลิปนี้ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเราด้วยนะครับที่ YouTube บูบอลเด็ดและ TikTok บูบอลเด็ดครับอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับฝากแอดไลน์ไว้ด้วยฮะที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับที่ @boo789 ฮะแอดกันเข้ามาฟรีๆครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผมสำหรับวันนี้วันเกิดใครก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งหวังปรารถนาทุกประการค่ำคืนนี้เวลาของเราหมดแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับโชคดีและกัน